บ้านเป็นราก วัดเป็นแก่น โรงเรียนกล่อม สามอย่างพร้อมเป็นเครื่องขัด ดัดนิสัย ให้เด็กน้อยมีศีลและธรรมประจำใจ สร้างชาติไทยพัฒนาสถาพร องค์หลวงพ่อผู้ประเสริฐแสนเลิศล้ำ คิดค้นธรรมหลักสูตรครูผู้สอน สมาธิ มีสติมีปัญญาเป็นอาภรณ์ เอื้ออาทรประทีปเด็กไทยให้เจริญ สำหรับวันนี้ได้มีกิจกรรมที่สำคัญอย่างหนึ่ง คือมีคณะโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเยี่ยมเกศสุวรรณมาเยี่ยมชมวัดและมาเรียนรู้การทำสมาธิเบื้องต้นจำนวน 547 คน โดยมีท่านเจ้าคุณพระอาจารย์ เมตตาให้การต้อนรับและสอนทำสมาธิให้กับนักเรียน เพื่อเป็นประโยชน์แก่นักเรียนทุกท่าน ที่ได้เข้ามาในวัดนี้ เราจึง ได้คิดว่า อาตมานึกถึงคำคำหนึ่งซึ่งเคยได้ยินกันบ่อยๆคือคำว่าบวร คำว่าบวรนี้ ในพจนานุกรมภาษาไทยตามราชบัณฑิตยสถาน แปลว่าประเสริฐ เลิศล้ำนะครับที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆอย่างเช่นบวรพระพุทธศาสนาแปลว่าพระพุทธศาสนา อันประเสริฐ บวรนิเวศ เป็นที่ประทับของวังหน้า หมายถึงที่ประทับของมหาอุปราช และอีกคำหนึ่งก็คือ บวรอายุ เป็นภาษาศรีลังกา มีความหมายคล้ายภาษาไทย แปลว่าสวัสดีขอให้มีความสุข แต่คำว่าบวรในที่นี้ อาตมาภาพหมายถึง วัด บ้านโรงเรียน ซึ่ง มีความสำคัญ ที่จะผลิตเยาวชน ให้เกิดเป็นคนดีมีศีลธรรม เราเคยได้ฟังคำบ่อยๆกันว่า สังคมเปลี่ยนไป เด็กสมัยนี้ไม่เหมือนเดิม แต่แท้จริงแล้วคำถามสำคัญคือพื้นฐานคุณธรรมความดีและการอบรมเลี้ยงดูเยาวชนอยู่ที่ไหนก่อน คำตอบคือบ้านวัดโรงเรียน เพราะฉะนั้นเครื่องมือผลิตเยาวชนให้เป็นคนมีคุณธรรม มีคุณภาพจำเป็นต้องมี3อย่างนี้ร่วมมือประสานงานกัน ทำให้เกิดเป็นรูปธรรม ประการแรกคือบ้าน ซึ่งเป็นรากฐานของชีวิต ไม่เพียงเป็นสถานที่เกิดที่อยู่ที่กินของเด็ก แต่เป็นแบบแม่พิมพ์ครั้งแรกของเยาวชน ให้รู้จักคำว่ารับผิดชอบชั่วดี เพราะพ่อแม่คือครูคนแรก ถ้าอบรมสั่งสอนมาดี เด็กก็จะมีพื้นฐานที่ดี แต่ถ้าพ่อแม่ไม่มีเวลาขาดความเอาใจใส่ เด็กก็จะเติบโตอย่างว่างเปล่าทางจิตใจ เพราะถูกอัดแน่นเต็มไปด้วยกิเลสอย่างที่เราเห็นกันอยู่ทุกวันนี้ ประการที่สอง วัดไม่ใช่เพียงสถานที่แค่ประกอบพิธีกรรม แต่วัดเป็นที่ศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธ เป็นแหล่งสืบทอดคุณงามความดี ให้รู้จักบาปบุญคุณโทษ ตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอดีตลูกหลานของเราเข้าวัดเป็นนิสัยเคยชิน เป็นที่คุ้นเคย ไม่ว่าจะมาฟังเทศน์ฟังธรรม บวชเรียน เที่ยวเล่น มาทำบุญกับครอบครัว แต่ปัจจุบันนี้เริ่มเข้าห้าง เล่นโทรศัพท์มากกว่าวัด เราจึงควรจัดสรรเวลาให้เด็กได้รู้จักทานศีลภาวนากันบ้าง ตามสมควรแต่ละโอกาส ถ้าไม่เช่นนั้น จะทำให้เด็กขาดโอกาส ขาดที่พึ่งทางใจ เป็นที่ยึดเหนี่ยวไว้ให้มีความคิดที่ถูกต้อง วัดจึงมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในปัจจุบัน ประการสุดท้ายคือโรงเรียนเป็นสถานที่ให้ความรู้ แต่ความรู้ที่ปราศจากคุณธรรม ย่อมไม่ต่างจากคนไม่ดี มีอาวุธไว้คอยทำร้าย กดขี่ข่มเหง เอาเปรียบผู้อื่นไปทั่ว เพราะฉะนั้นโรงเรียนที่ดีไม่ควรสอนแต่วิชาความรู้เพียงอย่างเดียว แต่ต้องอบรมนิสัยมีวินัย สอนให้มีความรับผิดชอบ สร้างจิตสำนึกสาธารณะ เพราะครูไม่ใช่บุคคลเพียงแค่ถ่ายทอดวิชาความรู้เท่านั้น แต่เป็นผู้อบรมจิตใจให้กับลูกศิษย์ได้รู้จักคิด มีเหตุ มีผล รู้จักคุณค่าของตนเองและผู้อื่น เมื่อสามอย่างมารวมกัน เป็นคำว่าบวร โยมลองคิดดูว่า ถ้าบ้านอบรมมาดี วัดมีธรรมะ โรงเรียนให้วิชาความรู้แก่บุตรหลานของเรา ทำให้เด็กเจริญเติบโตเป็นทรัพยากรที่มีคุณค่าของชาติ เป็นคนเก่งบวกคนดี แต่ถ้าเมื่อไหร่ บ้านก็ปล่อย วัดก็วางโรงเรียนก็เฉย ในการฝึกฝนอบรมจิตใจให้เด็กแยกแยะดีชั่วไม่เป็น เราก็จะได้แต่คนเก่งที่ไร้หัวใจ ไม่มีศีลธรรมเห็นแก่ตัว ก็อาจจะกลายเป็นภัยมากกว่าประโยชน์ของสังคมและประเทศชาติ เราจึงต้องช่วยกัน ญาติโยมทั้งหลายที่เคยเรียนหลักสูตรครูสมาธิแล้วจากพระอาจารย์หลวงพ่อ จำเป็นต้องแนะนำซึ่งบุตรหลานของท่าน โน้มน้าวจิตใจของเด็ก ให้สู่หนทางที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้น โดยหาเวลาที่เหมาะสม พากันมาทำบุญ รู้จักการเสียสละมีเมตตา ได้รู้จักสังคมที่มีคุณธรรม เจอผู้ใหญ่ใจดี มีรอยยิ้มที่อบอุ่นซึ่งจะหาได้ในวัดต่างๆเช่นวัดศรีรัตนธรรมารามแห่งนี้เป็นต้น สุดท้ายนี้ อาตมาภาพ ขอ อ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย จงประทานพรให้ญาติโยมทั้งหลายจงมีความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะภาระ ปฏิภาณธนสารสมบัติปรารถนาสิ่งใดที่ชอบ อันประกอบด้วยธรรมขอให้ความปรารถนานั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกท่านทุกประการเทอญ
สา
สา
ธุ